ทำไมครับ
เริ่มถามเลย
พี่หมาน้อยปีใหม่นี้พี่หมาน้อยอยากจะทำอะไรดีๆเพื่อสังคมบ้างครับ
ไม่รู้สินะเพราะที่ผ่านมาที่ผ่านมาพี่ก็ไม่เคยทำดีกับสังคมเลยอ่ะ มันเป็นมันเป็นคำตอบที่ถามเอ้ยมันเป็นคำถามที่ตอบยากมากแบงค์
ยาก
ครับผม
เออ
อ่ะงั้นผมถามพี่หมาน้อยแทนน้องแบงค์อีกคำถามหนึ่ง
ครับผม
เมื่อไหร่พี่หมาน้อยจะเลิกดำครับ
จริง ๆ แล้ว
ผมตอบแทนพี่หมาน้อยก็ได้ฮะ
ได้ครับได้ครับเฮ้ยไปคุยกันเอาเองดีไหมเนี่ยสองคนเนี่ยฮะ
ตอบเลยพี่ฮะ
อ่ะตอบเลยครับ
ครับผม
ฮะ
พี่ตอบสิฮะ
เอ้าก็เลยบอกว่าจะตอบแทนพี่ไง คือจริง ๆ ผมต้องดำไว้ก่อน
อ่าทำไมฮะ
พ่อสอนไว้
เออพี่ฮะ
แค่นั้นเอง
ก็ไม่รู้สินะนอนนา
พี่หมาน้อยครับอยากให้อะไรกับคุณผู้ฟังชาวสบายวันนี้ครับเอาอะไรมาจกครับ
จริง ๆ แล้วก็ไม่ได้อยากให้นะ จริง ๆ ผมก็ขี้เหนียวพอควรอยู่
โอ้โห
แต่ว่าก็คือ
แบบเป็นตรงเกินไป
ตรงโพด
เอาละเอาละเอาละ
ไอพี่หมาน้อยแกมาแอบพูดกับผมเมื่อตอนกลางวัน
ฮะ
ครับผม
ไอ้ว่าจักบาทก็คือจกสลากเก้าสิบห้าบาทครับอันมามาห่อเท่าไหร่ห้าบาทจักห่อ ถ้ายี่สิบห่อเป็นจักบาทเฮ้
โอ้
ร้อยหนึ่งครับเออ
โอ้พี่
ไอไอเอาออกไปห่อหนึ่งก็เป็นเก้าสิบห้าพอดี
เออ
ยังเจ้าออกอีกฮะ
พี่พูดจริงเหรอฮะ
มันเป็นแหมไม่โอ้ยแต่พริกแดงเราไปพูดอย่างนั้นน่ะ
ผมหมดศรัทธาพี่เลยนะวันนี้
เอ้านี่ผมนี่ผมอวยมันเนี่ย
เอาจริงป่ะจริงป่ะแต่ว่า
ไม่รู้สินะ
ครับผมพี่หมาน้อยครับผมฟังของรางวัลของพี่แล้วผมสังเวชครับผม
เอาทำไมฮะ
มันสังเวชใจยังไงไม่รู้
จริง ๆ แล้วผมน่ะมีลอตเตอรี่นะฮะงวดประจำวันที่ สามสิบธันวาคมด้วย
มันออกมาแล้วครับ
ใช้แล้วโอ้โหพี่ฮะ
โอ้มันแพงกว่า เก้าสิบห้า บาทอีกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตถามได้ไหมฮะ
ครับ
ถามพี่รุธครับ
ครับ
พี่รุธครับมีอะไรมาจกวันนี้ครับ
ผมไม่มีอะไรฮะ
โอ้ขอบคุณสำหรับคำตอบพี่รุธครับ
ไม่ไม่เขามีพัดลม
จะมีพัดลมเหรอ
เออพัดลมก็แบบซื้อมาแบบเสียไม่ได้ ห่อเฮอได้ก็ไม่ได้ห่อเลยฮะซื้อมาแบบจริง ๆ ผมผม
มันมีบินอยู่นะ
ฮะ
มันมีบินอยู่พี่
ผมรู้สึกว่าคุณจะจับมาจากกองบินยี่สิบเอ็ดนะครับ
นิสัยพี่
โอ้โห
ไม่จริงของผมมี
ครับผม
มาเป็นคู่เลย
ตะเกียบ
เฮ้ย ตะเกียบก็มาเป็นโหลแล้วฮะเฮ้ยจริงๆผมมีมี
มี
หมอนสองใบกับใจเหงาเหงา
บุย
เพลงครับเพลง
พี่หมาน้อยครับ
ครับผม
พี่หมาน้อยรักใครที่สุดครับในเวทีแห่งนี้ครับผมณวันนี้เวลานี้ครับ
ตรงๆพี่ฮะ
ครับเอาตรงๆครับพี่
ฮะ
เอาตรงๆครับ
ผมเอาก็ปล่อยจังหวะให้พูดเลย
เอาเลยพี่ตอบเลย
ผม
ตอบพี่
รักคุณผู้ฟังชาว เก้าสิบห้า SabaiStation ทุกคนเลยนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ตอนนี้นะครับเราไปพักโฆษณากันสักครู่นึงนะครับ
ไม่ใช่ครับ
อะไรอะไรเนี่ย
พี่เนยแกฟังผมว่าอีกสักครู่แกก็เดินเข้ามา
เออ
แน่นอนพี่ฮะ
เอาพี่เนยเธอเนี่ยต้องการจะพูดอะไร
อ่าฮะ
เขาคุยอะไรกันเหรอคะไม่ไม่ได้ยิน
ถึงว่า
งั้นน่ะ
ครับผม
ก็ไม่รู้สินะ
นอนนาอีกคน
นอนนาพี่ฮะ
คู่นี้ยังกับปลาไหลนะฮะเลื่อนไปเลื่อนมาครับผมเอางี้ดีกว่าคนที่แบบสามารถตอบได้เลยฮะพี่แบงค์ครับรักใครมากที่สุดครับ
เอ้ย
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
เอ่อ
ตอบครับผม
อย่ามาตอบอย่ามาตอบซ้ำผมนะอย่ามาตอบซ้ำผมนะ
พี่พี่รักอะไรนะฮะ
ผมรัก เก้าสิบห้า ผมรักแฟน
ผมรักชาว SabaiStation
ผมพูดไปแล้ว
ผมรักพี่พี่ดีเจทุกๆคนครับ
ขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยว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 เออเออ
อะไรพี่ฮะ
ถามถามพี่เกรียงหน่อยได้ไหม
ผมรักพี่เกลียงครับ
อ้าว
พี่เกลียงฮะโบนัสฮะ
ครับ
เน้นมากเลยนะเรื่องโบนัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยคุยกันเรื่องอะไรอะฮะ
ก็ถึงว่าดีครับ
ก็คุยกันเรื่องอะไรไม่รู้อะ
เออ
มีใครถามผมไหมครับ
ไม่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 มีอ่ะไม่อยาก
ไม่มีครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นฮะ
ประมาณนั้นแหละฮะ
พี่รุดครับ
ครับผม
วันนี้มีพิเศอ่ามีอ่าอะไรพิเศษพิเศษไหมฮะ
คือผมจะร้องเพลงให้คนฟังนะครับ
ขอร้องลากลับแล้วครับลากลับแล้ว
เออพี่รุธครับขอขอขอระฮะขอระงับไปก่อนได้ไหมครับ
ขอร้องขอร้องขอร้อง
อย่าเลยดีกว่า ผมว่าเปิดฟังเสียงเงียบๆยังดีดีกว่านะฮะ
ครับพี่หมาน้อยครับ
ครับผม
มีคนขอเพลงเข้ามาฮะ
ใครครับ
ไปถอนคำสาบานพี่ครับ
เรามาร้องกันเลยไหมฮะ
อย่าเปิดนะครับใครขอเข้ามาอย่าเปิดครับผม
ทำไมพี่ฮะ
ขัดใจคนฟังเป็นอารยธรรมของ SabaiStation ครับ
โอ้
ย
โอ้ตายแล้วพี่พูดน่ารักมากอะ
ฮะมีคุณผู้ฟังนะครับที่อ่าไม่ได้โทรเข้ามานะครับที่ศูนย์สี่ห้าสามสองหนึ่ง
ขอบพระคุณครับ
จริงๆ
เชิญชวนหน่อยครับพี่หมาน้อยครับกับพี่แบงค์ฮะที่
อย่ามาเลยครับ อย่ามาเลยนะฮะ
พี่ครับ
ขอบคุณครับ
ก็ชวนเข้ามาสิพี่ฮะ
เอามาทำไมอ่ะ
ก็ก็ก็มาด้วยกันเอาของฉลากมาจกด้วยกัน
ก็จะไปซื้อที่ไหนทานโล่ตอนนี้เนี่ย
ก็ทันอะไรก็ได้ฮะพี่รุธเองก็บอกว่าจะเอาแบงค์พันมามาใส่
เอาจริงป่ะ
จริงฮะ
โอ้ยคนคนนั้นเขาไม่ลงทุนขนาดนั้นหรอกครับ
เหมือนรู้ พี่หมาน้อยครับตอนนี้ผมอยู่กับแจ็คอ้วนนะครับใครอยากจะถามอะไรแจ็คไหมครับ
แจ็คครับ
มาทำไมครับ
อ้าว
ถามเองนะถามเอง
แจ็คยังไม่ตื่นครับพี่ครับขออนุญาตข้ามไปคนอื่นเลยครับผม
โอ้ยแจ็คบอกว่าจะไปถอนคำสาบาน
อืม
ไอ้ยะ